สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนพบกับช่อง BB and Friends นะคะ ช่องของคนที่รักชัชชุอร ซึ่งรวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับชัชชุอรโมกศรีและผองเพื่อนค่ะ นัดนี้รอบคัดเลือกนัดสุดท้ายแล้วค่ะ พบกับมาเลเซียนะคะ ซึ่งไทยก็เอาชนะมาเลเซียไปได้ 3-0 เซตค่ะ ด้วยสกอร์ 25-12 25-14 และ 25-15 ค่ะ จบที่ 1 ของกรุ๊ป A จะไปพบกับที่ 2 ของกรุ๊ป B นะคะ คาดว่าเป็นประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ วันที่ 13 พฤษภาคม รอ confirm เวลาอีกทีนะคะ โดยนัดนี้นะคะก็สลับผู้เล่นเช่นเคยค่ะ สลับตำแหน่งด้วยนะคะ บีมเนี่ยก็ลองลงทั้งหัวเสาและบีหลังเลย ส่วนวันนี้นะคะบุ๋มบิ๋มได้เป็น line up 6 คนแรกเลยค่ะ ก็ทุบเลยสิคะ ลูกนี้นะคะแอดมินเนี่ยชอบมากๆ รับเองตบเองบอลสูตรก็มาค่ะ ทุบจุกๆแบบนี้ใครจะรับได้คะ reunion อยุธยา ATCC โซบิมพร้อมลุยค่ะ พอทุบเสร็จนะคะ สักพักก็โดนเปลี่ยนตัวให้ไปพักข้างสนามค่ะ ก็ไปเป็นหัวโจกนำเขาเต้นอีก ว่าแต่ท่านี้เรียกว่าท่าอะไรคะ ใครรู้เนี่ยช่วยบอกแอดมินหน่อยนะท่าเหมือนจิงโจ้เลย แล้วกล้องเนี่ยก็จับข้างสนามบ่อยด้วยนะ ก็ม่วนกันเลยสิคะ รออะไร น่ารักมากเลยค่ะ ตอนแรกเนี่ยเต้นกันแค่ 4 คนนะคะ หลังๆมาเนี่ยมากันทั้งกลุ่มเลย ถ้าชวนโค้ชเต้นด้วยได้เนี่ยชวนไปแล้วนะคะ ไทยเราเนี่ยพักแข่ง 1 วันนะคะ คือวันที่ 12 พฤษภาคม แล้วมาแข่งกันต่อนะคะ วันที่ 13 พฤษภาคม แข่งรอบรองชนะเลิศค่ะ รอ confirm เวลาอีกทีนะ วันนี้นะคะแอดมินก็มาอัปเดตเท่านี้นะ หากใครที่ชื่นชอบคลิปที่แอดมินทำรบกวนช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ